สวัสดีครับอาจารย์อันประทิป Channel ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อค้าพาเลาะค่ะ
ครับงวดก้อนเฮามานี่เฮาได้ สี่สองหกเนาะ
แม่นค่ะ ได้สี่สองหกค่ะ
หก สองสี่เนาะ ท่านผู้ชม เพิ่นก็คงจะได้ชมขึ้นกับเฮาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
บัดที่นี้ติดมาตามต่อแม่นบ่ครับ
มื้อนี้บัดนี้เฮามาตามต่องวดวันที่หนึ่งเมษาเนาะ
ครับผม ครับผม
หนึ่งเมษายนหกเจ็ดค่ะ
ที่นี่ แต่ว่า มื้อนี้เป็นหูผลชิงลูกกว่าขุดก่อนว่ะ เออเพราะว่าผมขึ้นไปจุดธูป ให้อีปูใหญ่แล้ว
สวยหัวขนกิ้งหยาบหยาบ
ครับคนชิงลูกหยาบหยาบ
อืม
งวดนี้ผมว่าต้องแม่นยำครับ
ค่ะ
เพราะว่า ขนชิงลูกไหมครับ
เพิ่นมาซูนแล้ว
คันจุดธูปให้อีปูย่ำไหนขนชิงลูกย่ำนั่น
อืม
งวดก่อนผมมาจุดธูป
เพิ่นอยากให้เฮาได้ไปฝาก
ครับ
เอฟ ซี
ก็ได้ เก้า
ค่ะ
หกสอง ครับ งวดที่ผ่านมาวันที่สิบหกมีนาคม
แม่นงวดผ่านมางวดวันที่สิบหกมีนา
หกเจ็ด แต่วันที่นี้มันสิไปเป็นวันที่หนึ่งเมษายนบ่ครับ
ค่ะหนึ่งเมษาค่ะปาเฮาไปวันนี้
ป่ะปฏิทินเนี่ยครับ ไป
ค่ะ หาไปฝากไปตอนเอฟ
ขอโชคขอลาภให้ท่านผู้ชมต่อนะครับเนาะป่ะท่านผู้ชมครับผม
ซี เนาะไปขอ โชคขอลาภ ไปบัดนี้เฮา
ไฟกับขีบ่ไข่แก่งไปได้ครับเด้อท่านผู้ชมครับผม เพราะว่า อ่า ไฟก็เป็นไฟแบบฉุกเฉินครับผม ก็ได้เตรียมมาครับไปท่านผู้ชมครับ ไปขอโชคขอลาภด้วยกัน งวดก้อนผลปรากฏประหลาด
ค่ะ
ได้สี่สองหกหกสองสี่ครับผม
สี่สองหกแล้วงวดทีเดียวเนาะ
แต่ว่าด้วยความบ่มั่นใจของผู้มา เพราะว่าเป็นครั้งแรกงวดก้อนครับ
เข้าใจ ค่ะ ตัดเอาเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ
พึ่ง พึ่งมาขอเพิ่นก็เลย ลังเลนะบัดที่นี่มันอกบันใจแล้วครับท่านผู้ชมครับ สิพาท่านผู้ชมเข้าไป ขอโชคขอรับ
ให้เป็นแนวทางแล้วก็
ครับ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมเอาเนาะค่ะเนาะ
ครับ เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะให้พิจารณาในการรับชมเนาะครับเนาะเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นครับผมนี่ครับต้นอุ้ย
เป็นแนวทางแล้ว พิจารณาเบิ่งเอาดีๆค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งข้อหม้อข้อแม่อยู่ไหมยัง
มันอีหยัง
ฮะ
เขาเขาตั้งขโมยขโมย
ไม่ยังนอน
อีหยัง
โอ้
ฮะ
รู้จักแล้ว
จ้า
ถังดอกไม้
โอ้
อุ้ย
โอ้ยคืน
แนวสุ่มเหล้าเนาะ
เนาะเนาะ
ท่านผู้ชมเอ้ยขอโทษขออภัย เอ้า
อืม
เขาเข้าเอากูกี่ตั้งหนาพุ่นไกลๆพุ่นไม่ยัง พุ่นไหมพุ่นไหม
นี่หยังเหรอฮะน่ะ
พุ่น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 ไล่ไล่ต้นโพใหญ่ไปพุ่นไหม
จังว่านั่นแหละ
โอ้โอ้
หาแต่ว่ามันหยัง
ท่านผู้ชมครับ โอ้เขาทีขับขันแบบนี้
ขึ้นมา เขาขาวนี่
เอาพุทโธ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 เด้อพุทโธพุทโธเด้อ
โชคลาภเด้อ
พุทโธพุทโธพุทโธครับพุทโธพุทโธ เอา อีปูอีหยาเอ้ย อีพอข้าผ้าเลาะมาเยี่ยมมาเยียนครับคือเก่าคือหลังครับจะตื่นจะทวงเด้อบัดนี้เด้อ
อ๋อ
อ่าสิพาท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภครับผม
อีหยา
เอาจะตื่นจะถ่วงกันเนาะครับเนาะ
ไปกินมาส่งเด้อไปกินมาส่ง
ท่านผู้ชมครับไป จังได้กับใจแข็งสูงครับมาหอดปานนี่เหรอ
เป็นหัวมาดี
คำว่าถอยไม่มีนะครับผม สู่ต่อไปครับผม
ก็ไปแล้วเนาะ
เพื่อความหวัง ของทุกๆคนนะครับนั่นครับ นี่ครับ
ให้ค่าไข่แม่งวดที่แล้วเนาะ
นับ บึงบารมีเพิ่นครับเห็นบ่
ที่สองหกนะ
พุ่นเห็นบ่ครับพุ่น ขึ้นไปไกลๆครับพุ่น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  นี่แหละครับที่หลวงพ่อเพิ่นว่ามี
เห็นเห็น
เทวดาสามพระองค์นี่นี่ครับเห็นบ่
โอ้ ย ผู้ชมเลยเป็นไงเลยท่านผู้ชม
ครับเห็นบ่พุ่น ตั้งแต่ปางไหนน้อนี่เนาะตั้งแต่ผมเกิดมาก็เห็นรถ
นี่ก็แยกออกด้วยนี่แยกออกด้วยนี่ เโอ้ยบ่ธรรมดาเลยท่านผู้ชม
ลายชั่วอายุคนไปแล้วครับเอา ท่านผู้ชมครับ เริ่ม
ค่ะ
ทำพิธีขอโชคขอลาภ จากพ่อปู่ได้แล้วครับผม
กับพ่อค้าผ้าหลอก
ครับ เอา งวดก้อนนั่นปังครับปังเนี่ยผู้ขา เอิดก็ยังวะ งวดนี้มาตามต่อครับของวันที่หนึ่งเมษายน
ตามตัวมัน ตามตัวตามแนวทางตัวของท่านผู้ชมค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมเอาครับท่านผู้ชม มาท่านผู้ชมครับ
โอ้ตื่นเหมือน
มาถึงแล้วครับผม ต้นโพที่เทวดารักษา เฮ้ย
โอ้เทวดารักษาท่านผู้ชม
อาจารย์
ฮะ ฮะ
มองเก้าเลย
ฮะหมองเก้า
ครับมองเก้างวดก้อนเนี่ยที่อันที่ว่าเห็น
พี่
มีเจ็ดมีแปดมีเก้าเห็นอีกคือเก้า
เห็นอีกคือเก่าติ
มัน
ฮะ
เห็นอีกคือเก้าเอาเจ็บเจ็บเอา
อุ้ย
เอาสิ
ฮะ
เดี๋ยวผมเตรียมใส่เทียนใส่ธูปกัน
เอา
ใส่ธูปใส่เทียนกันเนาะ ครับผม เตรียมดอกไม้ใส่เทียนกันครับผม เอา
งวดงวดก่อนเราเห็นสี่หกสองเนาะสี่สองหก
เขาเขาได้ธูปได้สี่หกสองสองหกสี่
อืม
แต่ที่นี่อยู่ต้นไม้เขาเห็นเลขเจ็ดกับเลขแปด
อืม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 แม่น
ที่ห้อยห้อยเฮี้ยงเข้าไป แต่ที่นี่บ่เป็นเลขเจ็ดที่ละบ้าง
อืม ทูบ ทูบได้สี่สี่สี่สองหก
คือเป็นเป็นเลขสองกับเลขคือเป็นเลขหก
เจ็ดแปดงวดก่อนเห็นอยู่ต้นไม้อยู่ต้น
เลขหก เป็นเลขหกสองตัวที่ไหน
ฮะ
นั่นไง แม่นบ่
เลขหก
นั่นไง นั่นไง มองเก่าเลย มันมีช่องมั้ง มันเป็นเลขเก่า นั่นไง
อืม
โอ้
หกกับเก้ามันสิตัวเดียวกันเลยหันขึ้นหันลง
มันคือวางแต่เรื่องว่าทำไม
ฮะ นั่นนั่น หันขึ้นหันลงโอ้ตัวเดียวกันเลย อืม
เอ้าพ่อยังเหรอ
เอา
เอ้า
นี่ยังค่ะ
เรื่องพ่อยังเหรอ
จักเหลือ เอา
เอ้า มาแปลกเหรอเนี่ย
ผู้ใดห่อหยังมาไว้ก็เห็น เอา
ก็สร้างว่าเถอะพ่อยังล่ะ
แล้วเดี๋ยว มันยังก็ขาว ยัง
โอ้ โทษทั้งโมทั้งโทษ อิติปิโสภะคะวะอะหังโทษทั้ง อิติปิโสภะคะวะอะหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโน พ่อยังพิสูจน์เนาะ
เอาพิสูจน์เบิ่งนี่ยังอ่ะ
พ่อยัง
ห่วยห่วย
อ๋อผู้ใดมาไว้
พวกมัน
เมื่อกี้เขามาบ่เห็นเลยบ่
บ่รู้กระดูกนี่ยัง
กระดูกหยังวะ
ก็เดี๋ยว ห่วย
โอ้ย
อุ้ย
ผู้ใดเอามาไว้วะ
จักแล้ว ห่วยห่วยอย่าอย่าอย่าพี่เถอะ
ฮะ กระดูกหยังวะ
เอามาไว้ที่เขา
ฮะ
จ้ะ กระดูกคนกระดูกหยัง
โอ้ โอ้แม่นี่ที่มันบอกเรียนด้วย
ไว้บ่เอาดิ มัดไว้คือเขา เขาเจ้า
ท่านผู้ชมครับ
เฮ้ย บ่เอาน้ำเด้อ
กระดูกครับ
ผู้เดียวเรากระดูกมาไว้ห่วยห่วย
เฮ้ย
ผู้ขาบ่เอาน้ำเด้อ
กระดูกยังวะ
อุ้ย
ของอะไรอย่างนี้
ไว้
ฮะ
บ่เอาน้ำเด้อ มัดไว้คือเขา
โอ้ ยสิได้เห็นอย่างง้อบ้างเนาะ
อุ้ย
ก็บ่ลองน้ำวะ ก็มาแบบนี้สิ
อุ้ย
โอ้ยหลายเรื่องพี่น้องหลายเรื่อง
คือมาไว้เสีย
โอ้ยคนที่หนูอย่างน้ามันเลย
อุ้ย เพื่อน
มันแดงเพราะเราเหมือน ว่าจังไง
เพื่อน ที่หอดดูกันพี่น้องเลย
มันเป็นจังไดละบาดพี่น้อง
ตื่นเจียวเจียวอยู่ดิ
มันมีกระดูกว่ะ
อุ้ย เดี๋ยวมีหอดกระดูกกัน
โอ้ยหลายแนวที่ไหน
พี่น้องเลย
โอ้ยอย่าตื่นอย่าถ่วงเด้อ
อืม
จังไดก็ ลูกเจ้ามาเพิ่ง
อืม
กับผมอีพ่อข้าพามาเพิ่งผ้าบารมีแล้วครับ มื้อนี้จังไดก็ อุ้มสู้ปูกีอีพ่อข้าพาเลาะกับปฏิทินแนวคือครับเด้อ
โอ้ย
อุ้ยบ่ได้เอากระดูกนี่หยังมาไว้นี่วะ
มีหอดดูกันคือกัน โอ้ยพี่น้องเลย
พี่น้องคนที่มีอย่างยากไป
เดี๋ยว เดี๋ยวกำลังดูนี่
โอ้แนวอื่นใช่ไหม
กำลังว่าพอ
เอา
พ่อกระดูก
อาจารย์ถือขนมใหม่วานะโมเนอะผมมีจุดถูกครับผม
อ่ะโอเค
ครับจุดเทียนจุดถูกครับ หก หนึ่ง สี่สาม จุดเดียวกับพ่อหรอถูกเนาะ
อืมโอเค
ครับ จุดธูป ขอพร โอ้ยว่าเลยเขียวคอน่ะหิวว่าเต้า
อืม
เฮ้ยที่ไหนก็จะจะนำไปฝันเงี้ยนเด้อไปฝันกับฝันบอกเลขเด้อกระดูกเอ้ยจะไปฝันอินตาใส่เด้อ
อืม ที่ไหนเรามาเลย
เอ้ยจังไรวะเนี่ยผมก็บ่ได้สังเกตเหมือนกันเนาะ
อืม
พวกนี้เขาเอากระดูกกันคอดูกแม่เขามา
โอ้ดีเลย
ฝากไว้น้ำต้นโพบอกว่า
จังว่า โอ้ยให้ได้จริงๆเด้อ บอกคักๆเด้อบอกแม่นๆเด้อ
กระดูกยังวะ
จ้ะ จ้ะ
พวกนี้เขาเอากระดูกสัตว์มาทำบุญแล้วมองวันเลย
บ่หูหยังจริง
เอาว่าทอดบังสกุลบ่เหรอ
ไม่แม่น
ที่อยู่บ่มีเลยเนาะ
บ่เขามาไปสิก็บ่มี
โอ้แปลกแต่ว่ามันนี่
เรื่องเลย
เอาเตรียมตัวขึ้นไหว้พระให้กันเอาตั้งนะโมเนาะ
โอ้ก็เลย
นะโม
โอ้
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
จ้ะ อะระโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะ
สาธุเด้อเทพเจ้าเล่าเทวดา ย่าพอปูผู้หลักสมรักษา
วะโตสัม มาสัมพุทธัสสะ
เมื่อนี้
พุทธัสสะพุทโธให้
ผม พอข้าพาเราะ กับ ช่องประจิตชาแนลเพิ่น ได้มีความตั้งใจมาขอโชคขอลาภคือเก่าคือหลังครับ บัดที่นี่ไปเป็นงวดวันที่เท่าไหร่ก่อน
ต่อคือเก่าก็หลังงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
วันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
อ่ามาขอ
งวดก้อนนั่น
อืม
มา อีปูอีหยาอีตาอีทวด
อืม
ให้ย่างามเป็นถูกจุด
อืม เออ
เสียงโศกแต่งวดนี้ กะสิจับลูกปิงปองเอาดอกครับผม
อืม
สิบ่จุดถูกเนาะ
อืม
เอาเด้อปูญาตาทวด
อืม
เทพบุตรเทวดาผู้รักสมรักษาต้นไม้แห่งนี้เจ้าโปเจ้าพุ่มเจ้าปูอีปูอีญาก็ได้
เออ
เจ้าย่าพอปูผู้เฝ้าผู้เงี้ยงเงี้ยงพวกนี้ อาเทียปัดทิพย์แนวคนสาวเอาฟุตบอลออกมา
อืม
ให้เบิ้งให้แย่งคนนะครับเด้อ
อืมอืม
อย่าใส่เพิ่นไป
อืม
ไปเป่ามือเป่านะครับเด้อเอา
เอาแม่นๆเด้อ
เอาแม่นๆเด้อมื้อนี้
เอาแม่นๆเด้อปู
โอ้มื้อนี้
เออ
ที่ดวงดีก็ว่าแม่นครับ
อืม
เจออัฐิระบาดที่นี่ <laughs> อุ้ยพอเราคนจริงลูกเราเนาะ
โอ้ยเป็นหัวลูกหยามเนาะ
โอ้ยจะได้เป็นสันวะ
อืม
เอาเข้าเว้าแล้วเข้ากับปรารถนาเลย
อืม สาธุสาธุสาธุเลย
เนาะ สาธุเด้อปูเลย บอกปฏิเสแนวคนจะเป็นคนจับปิงปองครับผม
เอาแม่นๆเด้อปูเอ้ย ตัดออกมาแตะตูแม่นๆเด้อปูเอ้ย
เออ ให้อยู่ใจ โจมใจ
ใส่ อืม
ส่วนใจ
อย่าใจเด้ออย่าใจ
ให้ได้มากให้ได้ผลให้ได้ดงให้ได้ดังให้ท่านผู้ชม
อืม
เอฟ ซี ทั้งหลายคนได้มีโชคมีลาภนำ สู่ขู่สู่คนเด้อปู ให้ปันโชคปันลาภไปหอดไปถึงสู่หม่องสู่บอน
อืม
ขันปูส่วนสู้ปูกีจังจิตได้โชคได้ลาภด้วยครับเพราะว่า
อืม
ปูเป็นผู้หูแก้วตาทิพย์ซองย่านเห็นหูเน่เลยเป็นได้ถูกสิ่งสารพัดสะดอกผู้ขาเลยดำโดนวันมา
เออปู ปูเห็นแล้ว ปูมีได้ ปูเกี่ยวตาทิพย์
ผมมีพอค่าผ้าเราะกับกับปฏิชแนล
อืม
มือนี้มา ขอโชคขอลาภโอ้ยบอกเลยเห็นตรงเลยตรง
โอ้
เอาจังหน่อยจังพาท่านผู้ชมจะชม
ได้เด้องวดก่อนเห็นเจ็ดแปด
เอาครับเอาปฏิชแนลจับครับผม
สาธุสาธุสาธุ
จับแล้วยกขึ้นเลยครับ กระโปรง
บ่ได้เบิ่งเด้อท่านผู้ชมเลย
พอได้เบิ่ง
บ่เห็นเด้อว่าเป็นตัวใดนี่บ่ได้บ่ได้นั่นเด้อนี่บ่ได้
ครับ
นั่นเด้อ ตัวใดก็บ่ได้ฮู้เด้อนี่ เออเด้อนี่ โอ้ยกูดีกูดี
เอาใส่กล้องให้คนเห็นเลยเลยครับเด้อ
ตัวใดก็บ่ฮู้เด้อ
เอาใส่กล้องให้คนเห็นเลยครับ
เอามาใส่มือเลย
เป็นมือเลยครับเลขยังครับผม
สองที
ครับผม
สอง
ได้เลขสองครับจากผลงานของ
ท่านผู้ชม ค่ะ
ป้าทิพย์ Channel นะครับ
สองเอาลงไปอีกที
ครับ บอเอาออกมาเลยครับ
เอา
เพราะว่า เป็นของยูทูบเด้อ สองมาแล้วครับสองจากป้าทิพย์ Channel นะครับ
เอา
เอาเอา
แปด
สองแล้วกลายเป็นแปดครับผม
แปดค่ะ
สองกับแปดมาแล้วครับป้าทิพย์
เอาจักโตเอาจักอัน
Channel นะครับ เอามาแล้วมาแล้วครับ
เอา ไปสองแปดเหรอ
โปรดพิจารณาในการรับชมนะครับผม
อ่า
เอาอีกยังตัวป่ะครับผม
เอา เอาอีกบ่
เอาเอาอีกยังตัวนะครับเนาะทดสอบดู ว่าจะเป็นเช่นไรนะครับได้ออกมาแล้วนะครับผมเอา แม่กัน
ฮะ
ท่านผู้ชมเอ้ยบัดนี้ป้าทิพย์ Channel โชว์ผลงานแล้วครับ
เอา ที่สองแปดแปดทั้งกัน
สอง แล้วก็แปด แล้วก็แปด
นั่น
สองแล้วกับแปดแล้วกับแปดอันนี้คือฝีมือของป้าทิพย์ Channel ผู้ที่ตั้งใจมาขอโชคขอลาภจากเทวดาและเจ้าปู่เจ้าที่เจ้าฐาน
ค่ะ ได้สองแปดแปดท่านผู้ชมค่ะ อืม
นะครับ นี่เพิ่นให้มาแล้วครับ
อืม นั่นน่ะได้สองแปดแปดนั่นค่ะ
อ่าได้เลขสองเลขแปดแล้วก็เลขแปดครับท่านผู้ชมเอา
ค่ะได้สองแปดแปด
ครับ
ค่ะ
อันนี้คือเลขลูกปิงปองนะครับโปรดพิจารณาญาณในการรับชมนะครับเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับครับผมไป
อืม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นแนวทางรัฐบาลเด้อท่านผู้ชม
ไปเบิ้ง ครับ วันที่นี่สิพาไปเบิ้ง ไปเบิ้งหมองท่าแป้งครับผม
ค่ะ สองแปดแปดค่ะ
ไปท่านผู้ชม ไปรับชมหม่องที่เอา
ไปค่ะนี่
เอาแป้งรูป
ไปเบิ่งบอนท่าเปียง
ครับ มาเยี่ยมชมที่ตรงได้ อบ ลงน้ำหอมหรือเขาเรียกแป้ง ให้เจ้าปู่เจ้าย่าเทวดา ตรงนี้นะครับนี่นี่ผมจะถ่ายให้ ท่านชมนะครับ พ่อคาพาเราะถ่ายให้ท่านชมโปรดพิจารณาในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางเบิ้งครับนั่น โอ้ยเมื่อกับสั้นท่านผู้ชมครับเบิ้งครับ ตัวอะไรเอ่ยนะครับดูครับดู เบิ้งแน่มือกระไดท่านผู้ชม ขอโทษขออภัยเด้อท่านผู้ชมเด้อ เออมือกระได สั้นงองอกครับว่ามันสั้นถอยนะครับสั้นสู่อยู่ แต่ว่ามันคือสั้นพี่น้อง เอานี่ครับมองเคย ใส่น้ำอบน้ำหอมเรียกแป้ง ให้ปู่ให้ย่า ให้เทวบุตรเทวดา ครับ นั่นครับเบื้องน้ำกันโปรดพิจารณาในการรับชมนะครับเมื่อนี้ดวงดีครับ เจอห่ออัฐิด้วยนะครับ ขนคิงลุกพ่อสมควรล่ะพี่น้อง ป้าทิพย์ชาแนลสื่อสารจากปูมา ได้ เลขสอง ได้เลขแปดได้เลขแปดนะครับภาษาบ้านเฮาเขาเอิ้นสอง แปดแปดนะครับโปรดพิจารณาในการรับฟังรับชมด้วยนะครับเอามื่อนี้อีพ่อข้าพาเราะสิพาเยี่ยมชมขอสู่ขอหลับแต่เพียงเท่านี้นะครับโปรดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้นะครับเด้อ สวัสดีครับโชคโชคมันหมันสุขคนสุขคนนะครับเด้อสวัสดีครับวันที่หนึ่งเมษายนหกสิบเจ็ดนะครับผม